วันนี้เราจะพาลูกค้ามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรถยอดนิยมและล้อแต่ง เป็น Cab โฟร์ Highlander X Series หนึ่งจุดเก้า Ddi ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดา เครื่อง พันเก้าร้อยห้าสิบ แรงม้า โอ้ ตอนนี้มีเสียงนกด้วยครับ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ที่ อีซูซุกรุงเทพเซลล์สาขาศรีนครินทร์ เรามาดูรถกันต่อนะครับ ตัวนี้ก็จะมี สติกเกอร์ด้านหน้าด้วย แบบนี้นะครับ เป็นทางยาวเลยโฉม สองพันยี่สิบสาม สติกเกอร์จะเป็นลายแบบนี้นะครับ ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ ลายแบบนี้ มาพร้อมกับลายมาตัว X เห็นเป็นตัว X นะครับตัวนี้ แล้วก็โลโก้สีแดงนะครับ ด้านหน้า ตกแต่งด้วยโลโก้สีแดง แล้วก็ด้านหน้าก็กระจังหน้าตกแต่งด้วยชุด เงาดำสีดำนะครับ แล้วก็ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับโฉม สองพันยี่สิบสาม แล้วก็เพิ่มเติมก็จะมี ตัวสปอยเลอร์ด้านหน้านะครับ เพิ่มขึ้นมา เป็นสีเงินนะครับ ชุดนี้กับสีดำแต่งพร้อมกันมาเลยนะครับ เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาในโฉม สองพันยี่สิบสาม เครื่องยนต์ก็ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ก็รหัสเครื่องยนต์ก็ อาร์ แซด สี่ อี ที ซี นะครับ เป็นเครื่อง common rail สี่สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว Open Camshaft Common Rail Direct Injection มาพร้อมกับ วี เจ Turbo นะครับระบายความร้อนด้วยน้ำด้วยนะครับ ดูแลรักษาง่ายเครื่องยนต์ตัวนี้ ประหยัดน้ำมันทนทานด้วยออกตัวดีนะครับ ควบคุมด้วยกล่องควบคุมการเผาไหม้ใหม่นะครับ การออกตัวดีขึ้น ดีกว่าเก่านะครับ แล้วก็ไฟหน้า เป็นไฟ bi-beam แอล อี ดี มาพร้อมไฟ daylight นะครับ รถตัวใหม่ของ Isuzu เวลาเราใส่เกียร์นะครับ ไฟ daylight จะติดให้นะครับ ตัวนี้ แต่เวลายังไม่ออกตัวนี่ไฟ daylight ยังไม่ติดนะครับ ช่วยเรื่องความปลอดภัยให้ความชัดเจนเวลากลางวันนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอก ด้านล่าง ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกด้านล่างเนาะอยู่แนวแถวตั้ง แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนี่จะเป็นแสงสีขาวนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับผม ออกแนวตั้งให้ดูมิติตัวรถสูงขึ้นนะครับ ยกสูง ฝากระโปรงก็จะมีสันขึ้นมานะครับ ทำให้แข็งแรงแล้วก็ดูสวยงามด้วย ส่วนที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าก็จะเป็น ที่ปัดน้ำฝนน้ำขึ้นที่กั้นปัดเลยนะครับทำให้ลดอาการเสียงดัง แล้วก็ทำให้ปัดน้ำฝนสะอาด สะอาดขึ้น แล้วก็ทำให้ดูเวลาขับขี่กลางคืน ปัดน้ำฝนทำให้สะดวกเวลาเวลาขับขี่นะครับ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อ่าด้านข้างก็จะมี X Series ด้านข้างด้วยที่ข้างข้างตัวรถนะครับ ส่วนล้อก็จะได้ขนาดล้อ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด เป็นยาง Bridgestone ส่วนด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกก็ อ่า คีบระบายความร้อนจะขนาดใหญ่นะครับ ช่วยระบายความร้อน แล้วก็ลูกค้าส่วนใหญ่แล้วลูกค้าใช้ อีซูซุก็คือระบบเบรกนี่ไว้ใจได้นะครับ อีซูซุของเรานะครับ แล้วช่วงล่างนี่หนึบ ช่วงล่างด้านหน้าก็เป็นอิสระปีกนกสองชั้นมาพร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง นะครับส่วนช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าก็โป่งล้อกลมกลืนกับตัวรถแบบนี้เลย กระจกมองข้างขนาดใหญ่นะครับ พับไฟฟ้าและปรับไฟฟ้าด้วย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ built-in ที่กระจกมองข้าง มีสัญญาณขโมยนะครับ มีตัวล็อกประตูด้วยนะครับ รุ่นนี้ถ้ามีปุ่มกดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย เวลาเราเดินออกนอกรถนะครับ รถจะล็อกให้ แต่กุญแจก็ต้องอยู่กับตัวนะครับ เดินออกนอกรถ รถล็อกให้เลยนะครับ แล้วก็บันไดข้างขนาดใหญ่นะครับ ขึ้นลงสบายนะครับ แล้วก็ประตูนะครับ มีคานเหล็กนิรภัยด้วย เสริมคานเหล็กนิรภัยช่วยความปลอดภัยนะครับ มีอะไรมากระแทกข้างจะมีระบบช่วย safety ด้วย คันนี้ก็ใส่กันสาดให้เรียบร้อยเลยนะครับ รอใส่ฟิล์มนะครับคันนี้ มาดูแผงประตูนะครับ แผงประตูเดินด้ายสีแดงนะครับ X Series สี่ประตูตัวนี้ ยกสูง นะครับ มีปุ่มปรับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ กระจกปรับทีเดียวเลยนะครับ ตกแต่งด้วย ดำเงาที่แผงประตูนะครับ แล้วก็ตัวเปิดประตูก็เป็นสีเงิน พวงมาลัยนะครับ เป็นแบบ Rack and Pinion นะครับ ให้ความแม่นยำสูงนะครับ แล้วก็มี power ช่วยด้วยในการขับขี่ทำให้ขับ สบายขึ้น แล้วก็มี cruise control ล็อกความเร็ว สามารถล็อกความเร็วได้ ลดอาการเมื่อยล้าเวลาขับขี่ทางไกล เราสามารถตั้งความเร็วได้ เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ไม่เมื่อยล้า ส่วนด้านซ้ายก็จะมี ปรับเครื่องเสียงนะครับ สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ มีปุ่มรับโทรศัพท์และปุ่มยกเลิกรับโทรศัพท์ เร่งลดเสียงนะครับ ตัวนี้ ไปไหนมาไหนมีเครื่องเล่นนะครับ เสียงดีนะครับ ตัวนี้ จอมาพร้อมจอขนาด เจ็ด นิ้ว สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ แล้วก็เชื่อมเชื่อมเชื่อมต่อโดยไม่ต้องใช้สายด้วยนะครับ ตัวนี้สะดวกสบายของ Isuzu เรา แล้วก็ตัวนี้สามารถสะท้อนหน้าจอมือถือเข้ากับตัวรถได้เลย เล่น เครื่องเสียงเล่นบลูทูธ YouTube ได้เลยนะครับ เปิดเสียงเพลงอะไรเล่นได้ตลอด สะดวกสบายนะครับ แล้วก็หัวเกียร์นะครับ เป็นแบบนี้ หก speed นะครับ เป็นแบบ reverse link นะครับ เวลาใส่เกียร์ไม่สับสนเวลาใส่เกียร์ แล้วก็ช่วงชักปรับให้สั้นขึ้น เวลาใส่เกียร์นะครับ ใส่ง่ายขึ้น คอนโซลหน้าจะเป็นแบบนี้เลย คอนโซลหน้าก็จะกุนุ่มด้วยเดินด้ายสีแดงนะครับ แล้วก็ตอนกลางนี้ก็จะมี ไฟฉุกเฉินนะครับ กดได้ด้วย แล้วก็เปิด ฝาหน้าฝาตอนกลางนะครับ ใส่ของได้นะครับ ออกแบบเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ คนไทยชอบใส่ของอะไรไว้ตอนกลางนะครับ เวลา อะไรก็ใส่ตอนกลางนี้ ก็เลยเอาตัวนี้เปิดฝาปิดฝาเลยให้เลยนะครับ ส่วนปุ่มปุ่มแอร์ก็จะเป็นแบบมาตรฐานแบบนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มทิศปรับทิศทางลม แล้วก็ปุ่มปรับพัดลม ปุ่มปรับความน้ำยาแอร์นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้สามารถเวลาเรามีกลิ่นอับในตัวรถสามารถไล่กลิ่นอับในตัวรถได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีปุ่มปรับด้านล่างนะครับ อืม ตัวนี้น่าใช้ แล้วมีแอร์แบ็กคู่หน้าสองใบด้วย ตัวนี้ ให้ความปลอดภัยเวลาขับขี่ มีกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย โอ้อีซูให้มาเต็มเลยครับตัวนี้ แล้วก็คนที่เป็นภูมิแพ้นี่ใช้รถรุ่นนี้ดีมากเลยนะครับ ส่วนเสา A นะครับ เสา A ก็จะมีตัวปรับ ตัวดึงตัวขึ้นนะครับ เวลาจับกระชับมือ เวลาขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ มาพร้อมกับเบาะนั่งแบบคูณแม็ก อบกระชับเข้ากับสรีระของร่างกายเวลาขับขี่สะดวกสบายนะครับ นี่เลยเป็น ตระกูลแม็กแบบนี้เลยนะครับ ไม่ดูดซับความร้อน แล้วก็เบาะนั่งปรับได้ถึงหกทิศทางนะครับ ตามสรีระของผู้ขับขี่นะครับ ส่วนพวงมาลัยก็ปรับได้ถึงสี่ทิศทางเหมือนกัน ตามสรีระของผู้ขับขี่ ตัวเล็กตัวใหญ่ขับได้เลยนะครับผม คนสูงร้อยห้าสิบก็ ห้าสิบกว่าๆก็ขับสบายเลยนะครับ ลูกค้าออกรถไปหลายคนนะครับ ก็ตัวไม่ใหญ่นะครับ ก็ตัวเล็กๆก็ขับได้ อีซูซุเราค่อนข้างจะออกแบบให้กับคนขับเป็นจุดศูนย์กลาง สามารถที่จะปรับระดับได้ คนสรีระใหญ่หรือว่าตัวเล็กก็ขับได้นะครับ ตัวนี้นะครับ หลังคาก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ X Series ตัวยกสูงเราจะได้หลังคาสีดำ มาพร้อมกับฝั่งนู้นก็จะมี ที่ดึงมือจับด้วยนะครับ ทั้งหลังคานะครับ จะมีที่จับด้วย เวลาเมื่อยล้า แล้วก็มาพร้อมกับไฟลำโพง surround นะครับ ด้านบนหลังคามี surround ให้ด้วย นะครับ ตัวนี้ มีไฟสองแผนที่ข้างในนะครับ ใส่แว่นตาได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ใส่แว่นตาได้ ไฟสองแผนที่นี่ก็จะมีสองดวงเลยนะครับ แล้วก็ที่ บังแดดนะครับ ก็จะมีกระจกด้วยข้างในนี้นะครับ แล้วก็มีไฟด้วย เวลาเปิดฝาปุ๊บมีไฟติดเลยนะครับ อืม ส่วนเบาะนั่งก็สวยแบบหนึ่งก็จะเดินด้ายสีแดง เบาะนั่งนะครับ เดินด้ายสีแดงแบบนี้นะครับ สวยงามแบบนี้เลย ส่วนพวงมาลัยก็ด้านกลางก็จะมีโลโก้อีซูซุสีแดง แล้วก็เดินด้ายสีแดงด้วยนะครับ ทำให้ดูเป็นสปอร์ตแล้วก็ดูหรูหราขึ้นนะครับ เป็นโดดเด่น โดดเด่นมากๆเลยเข้ากับตัวรถภายในเป็นสีแดงสีดำนะครับ แต่ตัดด้วยสีแดงสวยงามแบบนี้นะครับ ก็มาลองดูรถที่โชว์รูมได้นะครับ เรามีรถให้ดู รุ่นนี้จะมีแอร์ตอนสองด้วยนะครับ เราไปดูแอร์ตอนสองกันดีกว่านะครับ แอร์ตอนสองเป็นแบบไหนนะครับ ตัว X Series เราอ่าแอร์ตอนสอง แอร์ตอนสองเป็นแบบนี้เลยนะครับ มีช่องแอร์สองช่องนะครับ สามารถปิดเปิดแอร์ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ข้างในกว้างนะครับ ตอนสองแบบแบบนี้เลยเบาะนั่งก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เดินด้ายสีแดง เป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดินด้ายสีแดงข้างในกว้างนะครับ ส่วนเสาบีนี่ก็มีที่ดึงตัวขึ้นด้วยนะครับ เวลาเราขับขี่นี่เราไปไหนมาไหนเราขึ้นลงนี่สะดวกสบายนะครับ เราดึงตัว ขึ้นลงแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะครับ บางทีเราไปโหนประตูนะครับ ผมขึ้นโหนประตูเนี่ยมันทำให้ประตูเสียได้นะครับ เพราะฉะนั้นอีซูซุเราออกแบบมาให้ตัวเนี้ยเป็นตัวดึงขึ้นนะครับ เราไม่ต้องไปโหนตรงประตูตรงนี้นะครับ อ่าทำให้ประตูนี้ใช้งานได้อย่างทนทานถาวรนะครับ อ่าอีซูซุเรามีข้อดีเยอะหลายอย่างเลยนะครับ คันนี้จะเป็นสีขาวมุกนะครับ ราคาค่าตัวรถรุ่นนี้เป็น Cab โฟร์ Highlander X Series สี่ประตู เกียร์ธรรมดา ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ถ้าเป็นสีขาวมุกเพิ่ม เจ็ดพัน นะครับ ตัวนี้ ยังไงลูกค้าสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ดาวเริ่มต้นนะครับ ประมาณ ห้าหมื่น นะครับ อยู่ราวประมาณ ห้าหมื่น ใช้เงินประมาณ ห้าหมื่น ก็ออกรถได้นะครับ ตัวนี้ ยังไงสอบถามลูกค้าประวัติดี หรือยังไงก็สามารถเซ็นไฟแนนซ์แล้วผ่านอนุมัติเร็วนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าดีชั้นดีแล้วก็ออกรถกับเราประจำนะครับ ก็จะมี โปรโมชั่นพิเศษ มีส่วนลดครอบครัวอีซูซุมีส่วนลดผู้ผลิตชิ้นส่วน แล้วก็ มีออปชั่นตกแต่งครบเลยนะครับ ยังไงสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ใน YouTube นี้นะครับ สมหมายอยู่ที่อีซูซุเทพเซลสาขาศรีนครินทร์สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ มีเบอร์โทรอยู่นะครับ ขอบคุณมากสำหรับวันนี้ เรามีรถดีๆทุกรุ่นนะครับ ปล่อยประจำเอามาให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ